แม้จะถูกปกครองในความมืดมิด แต่แสงสว่างก็สถิตในหัวใจที่ไม่เคยสูญเสียความหวัง จงดูประกายแสงของวิญญาณ ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับพันธนาการใดๆนี้ไว้ให้ดี ร่างอวตารของฉัน จงรับพลังที่สูงส่งขึ้นไป คมดาบอันศักดิ์สิทธิ์ จงปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความมืดอันชั่วร้ายนั่นออก นักรบแห่งสวรรค์ที่เปล่งประกายไร ราชสีห์แห่งการกอบกู้ แกลนเอเซลซิซอส
ร่อนลงมาด้วยปีกแห่งเกียรติยศ เป็นสายสัมพันธ์ของฟากฟ้าและแผ่นดิน ครอสเบรกไร ริเบเรเตอร์แห่งสายสัมพันธ์ แกสลอตเซนิต เพื่อปลดปล่อยสรรพสิ่งที่ถูกพันธนาการ จงจุติลงมาบนโลกนี้ นายเหนือหัวแห่งเหล่าอัศวิน ไร ริเบเรเตอร์ โมนัสเซงทัวรีอัลเฟรด
มายาที่มาจากอีกฟากมิติ จงล่อลวงหัวใจ และฉีกกระชากวิญญาณออกเป็นเสียงเสียง Cross Break Right Revenger Drag Ruler Phantom